หน้า สี่ร้อยหนึ่ง ค่ะ การออกแบบเกี่ยวกับข้อมูลค่ะ จำแนกได้เป็น ห้า หัวข้อเรื่องนะคะ หนึ่ง การออกแบบแหล่งข้อมูล สอง การออกแบบวิธีการวิจัย สาม การออกแบบเครื่องมือการวิจัยค่ะ สี่ การออกแบบการเลือกตัวอย่าง และ ห้า การออกแบบวิธีเก็บข้อมูลค่ะ สามารถจำแนกแนวคิดหลักได้เป็น ห้า แนวคิดที่สำคัญมากๆค่ะ หนึ่ง ค่ะ แหล่งข้อมูลในการวิจัย หมายถึงที่มาของข้อมูลนะคะที่ต้องการใช้ในการทำวิจัยค่ะ ข้อมูลในการทำวิจัยนะคะ สามารถที่จะจำแนกได้เป็น สอง ประเภทใหญ่ๆด้วยกันคือ ข้อมูลปฐมภูมิและข้อมูลทุติยภูมินะคะ โดยปกตินะคะงานวิจัยมักจะเริ่มต้นจากการค้นคว้าหารายละเอียดต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับปัญหาที่จะทำวิจัยนะคะ โดยการค้นคว้าจากเอกสาร ตำราบทความ หรือจากผลงานวิจัยในอดีตของนักวิจัยคนอื่นๆ ที่เคยทำวิจัยเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นๆนะคะ ข้อมูลที่ได้จากแหล่งเหล่านี้นะคะ เรียกว่าเป็นข้อมูลทุติยภูมิค่ะแนวความคิดหลักที่สำคัญประเด็นที่สองค่ะ การเก็บข้อมูลปฐมภูมิ สามารถทำได้หลายวิธีค่ะ เช่น การสังเกต การอภิปรายกลุ่ม การสำรวจ ดังนี้เป็นต้นนะคะ แนวคิดหลักข้อที่สามที่สำคัญค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย มีสองวิธีหลักๆ ก็คือ การใช้แบบสอบถามและการใช้อุปกรณ์ในการเก็บข้อมูลค่ะ แนวความคิดหลักที่สี่ค่ะ การวางแผนการเลือกตัวอย่าง จะต้องคำนึงถึงเรื่องต่อไปนี้คือ หน่วยตัวอย่าง ขนาดของตัวอย่าง และวิธีการเลือกตัวอย่างด้วยค่ะแนวความคิดหลักข้อที่ห้าค่ะ วิธีการเก็บข้อมูลมีหลายวิธีนะคะ เช่น การสัมภาษณ์ การสอบถามทางไปรษณีย์ การสอบถามทางออนไลน์ การสอบถามทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ทางอินเทอร์เน็ตต่างๆ ทางโทรศัพท์เป็นต้นนะคะ หน้า สี่ร้อยสาม ค่ะ การออกแบบแหล่งข้อมูลในการออกแบบการวิจัยนะคะ เมื่อนักวิจัยได้นิยามตัวแปรต่างๆ แล้วจะสามารถกำหนดข้อมูลได้ว่าข้อมูลที่จะวัดนั้นนะคะ เป็นข้อมูลแบบใด คือเป็นข้อมูลเชิงปริมาณ หรือข้อมูลเชิงคุณลักษณะ หรือจะเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะ ข้อมูลเชิงคุณภาพจะมีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าข้อมูลเชิงลักษณะก็ได้นะคะ เป็นข้อมูลเชิงปริมาณหรือข้อมูลเชิงคุณภาพค่ะ หรือเป็นข้อมูลเชิงผสม ซึ่งทั้งปริมาณและคุณภาพ ทั้งนี้ต้องระบุด้วยนะคะว่าข้อมูลที่ใช้ในการวิจัยนั้นเป็นข้อมูลปฐมภูมิหรือข้อมูลทุติยภูมิค่ะ นอกจากนี้นะคะ ต้องพิจารณาว่าข้อมูลที่กำหนดขึ้นนั้นอยู่ในมาตรวัดใด เช่น เป็นข้อมูลระดับแบ่งกลุ่ม ข้อมูลแบบจัดอันดับ ข้อมูลแบบช่วง ข้อมูลแบบอัตราส่วน การกำหนดข้อมูลนี้นะคะ จะมีประโยชน์ต่อไปในการสร้างเครื่องมือที่ใช้วัดและการวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ แหล่งข้อมูลนักวิจัยนะคะ สามารถที่จะใช้ข้อมูลทั้งปฐมภูมิและก็ทุติยภูมิ โดยข้อมูลทุติยภูมินะคะ จะเป็นข้อมูลที่มีการเก็บรวบรวมไว้แล้วด้วยจุดมุ่งหมายอื่นๆ แต่ข้อมูลปฐมภูมิเป็นการเก็บข้อมูลเพื่อวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ในงานวิจัยนั้นๆค่ะ เริ่มแรกนะคะ นักวิจัยจะต้องค้นคว้าหาข้อมูลทุติยภูมิก่อน เพื่อจะหาว่าข้อมูลที่ได้มานั้นนะคะ สามารถที่จะแก้ปัญหาส่วนใดหรือทั้งหมดได้หรือไม่ โดยนักวิจัยจะพยายามหลีกเลี่ยงการใช้ข้อมูลปฐมภูมิ เพราะมักจะใช้ต้นทุนที่สูง ในขณะที่ข้อมูลทุติยภูมินะคะ จะได้เปรียบในจุดที่เนื่องจากใช้ต้นทุนต่ำกว่าค่ะ อินเทอร์เน็ตนะคะเป็นแหล่งข้อมูลที่ใหญ่ที่สุดในปัจจุบัน ผู้เชี่ยวชาญด้านธุรกิจนะคะ มักจะใช้ เป็นแหล่งข้อมูลสำเร็จสำหรับการแข่งขัน หรือใช้เพื่อประโยชน์ด้านข้อมูลทางสถิติประชากรค่ะ ข้อมูลด้านอุตสาหกรรมหรือแม้แต่ใช้ทำวิจัยเกี่ยวกับลูกค้าด้วยนะ และเมื่อข้อมูลที่ได้มายังไม่เพียงพอ ไม่ทันสมัย ไม่สมบูรณ์ ไม่ตรงตามความต้องการ หรือยังไม่น่าเชื่อถือพอ ผู้วิจัยต้องเก็บข้อมูลปฐมภูมิเพิ่มเติมนะคะ โดยมากแล้วการวิจัยจะต้องมีการเก็บข้อมูลปฐมภูมิเสมอ เป็นการสัมภาษณ์ผู้ที่มีลักษณะตามวัตถุประสงค์ หรือกลุ่มเป้าหมาย แล้วดูว่าผู้ให้สัมภาษณ์เหล่านั้นมีความรู้สึกนึกคิดอย่างไรบ้าง เกี่ยวกับหัวข้อที่เป็นคำถามเหล่านั้น จากนั้นก็นำมาพัฒนาเป็นเครื่องมือใช้สำหรับวัดผลทางด้านการวิจัยค่ะ และพัฒนาจนกว่าจะนำไปใช้งานได้จริงนะคะ ลูกค้าหรือฐานข้อมูลที่คาดหมายไว้นี่นะคะ จะเป็นการเก็บข้อมูลแบบกว้างๆ เกี่ยวกับลักษณะเฉพาะของลูกค้าที่คาดหวัง หรือสิ่งที่ใช้พิจารณาสิ่งเหล่านี้มีผลต่อวัตถุประสงค์ทางการตลาดค่ะ เช่น การเป็นผู้นำในสิ่งใหม่ๆ การเป็นผู้นำด้านคุณภาพ ยอดขายของสินค้าหรือบริการนะคะ รวมไปถึงการรักษาความสัมพันธ์กับลูกค้าด้วยค่ะ หน้า สี่ร้อยห้า ค่ะ การออกแบบวิธีการวิจัยค่ะ การออกแบบวิธีการวิจัยนะคะ นักวิจัยต้องคำนึงถึงหลักเกณฑ์ในการกำหนดวิธีการวิจัยต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง ค่ะ การวิจัยชนิดนั้นต้องสามารถได้ผลการวิจัยตรงกับหัวข้อเรื่องปัญหา และจุดมุ่งหมายของการวิจัยที่ได้กำหนดไว้ค่ะ สอง ค่ะ สามารถที่จะเก็บรวบรวมข้อมูลมาตอบคำถามในปัญหาของการวิจัยได้นะคะ สาม ค่ะ ผู้วิจัยมีความรู้ความสามารถในการทำวิจัยประเภทนั้นได้ค่ะ สี่ ค่ะ การกำหนดวิธีการวิจัย หรือการออกแบบการวิจัยจะต้องคำนึงถึงค่าใช้จ่ายเวลาและความพร้อมในเรื่องบุคลากรที่จะทำการวิจัยด้วยนะคะ จากเทคนิคและการหาข้อมูลต่างๆค่ะทำให้เกิดการค้นหาข้อมูลและคลังข้อมูลขึ้น แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ข้อมูลเหล่านี้ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ดีค่ะ การทำวิจัยโดยอาศัยข้อมูลปฐมภูมินะคะ สามารถที่จะเก็บข้อมูลได้ ห้า วิธี คือ หนึ่ง การสังเกตค่ะ สอง การสัมภาษณ์แบบกลุ่ม สาม การสำรวจ สี่ การวัดพฤติกรรม ห้า การทดลองค่ะ เรามาดูที่การสังเกตนะคะ การสังเกตจะเป็นการเก็บข้อมูลปฐมภูมิโดยผู้ถูกวิจัยไม่รู้ตัวค่ะ เช่น การสังเกตบุคคลที่มีสิ่งสัมพันธ์กับสิ่งที่เขาตั้งวัตถุประสงค์ไว้ นักวิจัยของสายการบินอเมริกันแอร์ไลน์จะเดินวนเวียนอยู่บริเวณสนามบิน สำนักงานของสายการบิน และสำนักงานของตัวแทนขายบัตรโดยสาร เพื่อสดับตรับฟังว่านักเดินทางพูดถึงเครื่องบินโดยสารกันว่าอย่างไรบ้างนะคะ หรือนักวิจัยอาจจะสามารถบินไปพร้อมกับสายการบินหรือเครื่องบินของสายการบินอื่น เพื่อสังเกตการให้บริการ การทดสอบดังกล่าวอาจจะนำมาซึ่งสมมติฐานที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการเลือกใช้บริการสายการบินของนักเดินทางค่ะ สอง ค่ะ การสัมภาษณ์เป็นกลุ่ม การสัมภาษณ์เป็นกลุ่มค่ะ กลุ่มตัวอย่างจะประกอบด้วยบุคคลที่ได้รับเชิญมาร่วมประมาณ หก ถึงสิบ คนค่ะ โดยที่ผู้ดำเนินงานที่ฝึกอบรมมาเป็นอย่างดีนะคะ เป็นผู้นำกลุ่มในการสนทนาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ บริการหรือสื่อต่างๆ ที่มีอยู่ในเรื่องที่จะทำวิจัยค่ะ โดยใช้เวลาพูดคุยกันประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ ผู้ดำเนินการวิจัยต้องมีความรู้ความสามารถพอที่จะชักจูงผู้ร่วมกลุ่มให้ออกความคิดเห็นได้โดยทั่วกัน การใช้กลุ่มตัวอย่างนี้อาจจะต้องมีการให้สิ่งตอบแทน หรือการชักจูงใจในการเข้าร่วมสนทนาก็ได้ค่ะ ลักษณะของสายการบินอเมริกันแอร์ไลน์ผู้ดำเนินงานจะเริ่มต้นเปิดคำถาม เปิดประเด็น เช่น พวกคุณรู้สึกอย่างไรบ้างเกี่ยวกับการเดินทางโดยสายการบิน ก่อนที่จะเข้าสู่คำถาม ผู้คนมีความเห็นว่าสายการบินแตกต่างกันอย่างไร บริการกันอย่างไร และคำถามเกี่ยวกับการให้บริการโทรศัพท์บนเครื่องบินค่ะ ผู้ดำเนินการต้องพยายามให้การสนทนานั้นเป็นไปอย่างอิสระนะคะ เพื่อเราจะได้มีผู้ร่วมสนทนาแสดงความรู้สึกและความคิดเห็นที่แท้จริงออกมาค่ะ ในลักษณะเดียวกันนะคะ ต้องพยายามให้กลุ่มสนทนาอยู่ในประเด็นด้วยนะคะ โดยมากแล้วเรื่องที่นำมาสนทนามักจะเป็นเรื่องของทัศนคติ ความเชื่อของลูกค้า และพฤติกรรมการสนทนาของกลุ่มตัวอย่างนี้ จะได้รับการจดบันทึกอัดเสียงนะคะ อัดวิดีโอไว้เพื่อนำมาศึกษาในภายหลังค่ะ การใช้กลุ่มตัวอย่างนี้นะคะ จะใช้ประโยชน์มากในการสำรวจความคิดเห็นต่างๆ บริษัทที่ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภค ใช้วิธีนี้มานานหลายปีแล้วนะคะ และเริ่มเป็นที่นิยมในการทำหนังสือพิมพ์ออนไลน์ องค์กรทางกฎหมาย โรงพยาบาล และองค์กรให้บริการสาธารณะ อย่างไรก็ตามค่ะนักธุรกิจไม่ควรเอารายงานเกี่ยวกับความรู้สึกของกลุ่มตัวอย่างนี้ไปสัมพันธ์กับผลการวิจัยโดยรวมนะคะ เพราะกลุ่มตัวอย่างมีขนาดเล็กมาก และสมาชิกก็ไม่ได้มาจากกลุ่มตัวอย่าง จึงไม่น่าเชื่อถือค่ะ แต่ยังใช้ในการตรวจสอบผลการวิจัยโดยวิธีอื่นที่ยังสงสัย หรือใช้ในกรณีที่มีเวลาน้อยเท่านั้นค่ะ การสำรวจนะคะ วิธีการนี้เหมาะกับการวิจัยแบบพรรณนามาก บริษัทต่างก็มักจะใช้การสำรวจเพื่อการเรียนรู้ถึงความรู้ความเข้าใจความคาดหวังและความพึงพอใจของลูกค้า และใช้วัดขนาดของกลุ่มประชากรนะคะ เช่น สายการบินอเมริกาแอร์ไลน์ใช้การสำรวจเพื่อจะทราบว่ามีชาวอเมริกันจำนวนเท่าไหร่ ที่เคยใช้บริการของสายการบินนี้นะคะ และพึงพอใจมีจำนวนเท่าไหร่ที่ต้องการจะใช้โทรศัพท์ขณะอยู่บนเครื่องบิน ซึ่งการวิจัยโดยวิธีการสำรวจจะใช้มากที่สุดในการทำวิทยานิพนธ์ทางบริหารธุรกิจค่ะ การวัดพฤติกรรมเป็นการวิจัยโดยผู้ถูกวิจัยไม่รู้ตัว เมื่อลูกค้าซึ่งบางพวกเขามักจะทิ้งร่องรอยของกิจกรรมการจับจ่ายใช้สอยไว้นะคะ เช่น ข้อมูลจากสแกนสินค้าที่ลูกค้าซื้อไป การบันทึกการเลือกซื้อสินค้าจากแคตตาล็อกและจากฐานข้อมูลของลูกค้าเองนะคะ เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้มากมายจากสิ่งเหล่านี้ ผลสะท้อนเกิดจากการซื้อสินค้าจริงๆของลูกค้านั่นเองนะคะ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความชอบและความถี่ในการเลือกซื้อสินค้าที่เชื่อถือได้มากกว่าข้อมูลที่พวกเขาได้บอกแก่นักวิจัยเสียอีกค่ะ เพราะโดยทั่วไปแล้วผู้คนมักจะบอกว่า เขาใช้สินค้าที่เป็นที่นิยมกัน แต่จากข้อมูลที่มักจะแสดงให้เห็นว่าพวกเขาซื้อสินค้าอื่นๆแทน ตัวอย่างเช่นนะคะ จากข้อมูลของการซื้อสินค้าอุปโภคและบริโภค พบว่าข้อมูลแสดงให้เห็นถึงการซื้อสินค้าของผู้มีรายได้สูง มักจะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับสินค้าที่มีราคาแพงนัก ซึ่งปกติค่ะไม่ตรงกับการให้สัมภาษณ์ ในขณะเดียวกันค่ะ ผู้ที่มีรายได้น้อย สมาชิกจะซื้อสินค้าที่มีราคาแพงค่ะ และจากข้อมูลเหล่านี้นะคะทำให้สายการบินอเมริกันแอร์ไลน์สามารถที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับผู้โดยสารโดยละเอียดได้หลายอย่าง โดยจากการวิเคราะห์จากข้อมูล การซื้อตั๋วเครื่องบินของลูกค้า โดยไม่จำเป็นต้องสอบถามลูกค้าโดยตรงค่ะ ห้า ค่ะ การทดลองเป็นวิธีการวิจัยที่มีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการหาความสัมพันธ์ระหว่างเหตุและผลนะคะ โดยการใช้คำจำกัดความของสิ่งที่เราต้องการสังเกต เราจะใช้การตั้งสมมติฐานขึ้นมาเพื่อสร้างขอบเขตในการวิจัยค่ะ นักวิจัยหรือผู้จัดการฝ่ายการตลาด สามารถที่จะให้ค่าความเชื่อมั่นแก่ผลการทดลองนี้ได้ด้วยนะคะ เราต้องควบคุมกลุ่มประชากรที่เลือกจะศึกษาค่ะ การควบคุมการปฏิบัติต่อกลุ่มประชากรที่จะศึกษา และคอยตรวจสอบดูว่าเงื่อนไขในการตอบสนองที่ได้รับนั้นเป็นไปตามวิธีการทางสถิติ และพยายามควบคุมหรือขจัดตัวแปรอื่นๆ ที่ไม่เกี่ยวข้องเพื่อให้ผลที่ได้สัมพันธ์กับการปฏิบัติต่อกลุ่มประชากรที่ศึกษานั้นจริงๆค่ะ สายการบินอเมริกันแอร์ไลน์ได้ลองแนะนำบริการโทรศัพท์บนเครื่องบินนะคะ แก่ผู้โดยสารในอัตราค่าบริการ ยี่สิบห้า เหรียญต่อการโทรหนึ่งครั้ง ในเที่ยวบินจากนิวยอร์กไปลอสแอนเจลิสและในเที่ยวบินเดียวกันของวันต่อมาได้ลดค่าบริการลงเป็น สิบห้า เหรียญถ้าเครื่องบินมีจำนวนผู้โดยสารที่เท่ากันประเภทของผู้โดยสารเหมือนกัน และไม่มีความแตกต่างของวันที่ทำการทดสอบนี้แล้วนะคะ ความแตกต่างของจำนวนโทรศัพท์ที่มีผู้ใช้บริการขึ้นอยู่กับอัตราค่าบริการ การทดลองใช้อัตราค่าบริการเดียวกันทุกๆเรื่องทุกๆเที่ยวบิน รวมไปถึงการทดลองใช้เส้นทางอื่นๆด้วยค่ะหน้า สี่ร้อยเก้า ค่ะ การตัดสินใจเลือกรูปแบบของการวิจัยนะคะ ในการเลือกรูปแบบหรือประเภทของการวิจัยที่จะทำนั้นนะคะ นักวิจัยจะต้องมีความรู้ในเรื่องของประเภทการวิจัยค่ะ การตัดสินใจว่าจะใช้รูปแบบการวิจัยแบบใดนั้นนะคะ จะขึ้นอยู่กับลักษณะและธรรมชาติของปัญหานะคะ ที่จะทำการวิจัยค่ะ และความรับรู้การมองปัญหาของผู้ทำวิจัยเป็นหลักเลยนะคะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะคะ การทำวิจัยเชิงสำรวจจะมีความเหมาะสมในสถานการณ์ที่วัตถุประสงค์และความต้องการข้อมูลนั้นมีความไม่ชัดเจนแจ่มแจ้งนะคะ และสำหรับการวิจัยเชิงพรรณนาและการวิจัยที่เป็นเหตุเป็นผลกันนั้นค่ะ การเลือกประเภทของการวิจัยจะขึ้นอยู่กับว่านักวิจัยต้องการ ทดสอบหาความสัมพันธ์ที่เป็นเหตุเป็นผลกันระหว่างตัวแปรหรือไม่นะคะ ถ้าไม่มีวัตถุประสงค์ดังกล่าวค่ะ นักวิจัยก็อาจทำการวิจัยเชิงพรรณนา อย่างไรก็ตามนะคะ ประเภทของการวิจัยประเภทใดประเภทหนึ่งนั้นนะคะ จะมีความเหลื่อมล้ำกันอยู่ ซึ่งนักวิจัยต้องตัดสินใจค่ะ ในเรื่องของวัตถุประสงค์ของการทำวิจัยให้แน่ชัดเพื่อที่จะได้เลือกแบบของการวิจัยที่เหมาะสมกับปัญหานั้นๆค่ะ ดังภาพที่คุณเห็นนะคะ จากภาพตัวอย่างที่เห็นนะคะ จะเป็นแผนภูมิการตัดสินใจเลือกประเภทของการวิจัย ในกรอบของการตัดสินใจเลือกประเภทของรูปแบบการวิจัยนั้นนะคะ รูปแบบการวิจัยในแผนภูมินี้นะคะ จะประกอบไปด้วยอยู่ สาม รูปแบบก็คือการวิจัยเชิงสำรวจอยู่ที่หมายเลขสองนะคะ การทำวิจัยเชิงพรรณนาค่ะ จะอยู่ที่หมายเลขแปดค่ะ การทำวิจัยที่เป็นเหตุเป็นผลกันนะคะ จะอยู่ที่หมายเลขเก้านะคะ ในส่วนของการเลือกประเภทของรูปแบบการวิจัยที่ยกตัวอย่างมานี้นะคะ กรอบวัตถุประสงค์นั้นจะมีความสำคัญ เราลองมาดูที่แผนภูมิกันดีไหมคะ วัตถุประสงค์แล้วก็ความต้องการข้อมูลนะคะ ตรงนี้จะมีความสำคัญ ถ้าสมมติว่านักวิจัยนะคะ มีวัตถุประสงค์แล้วก็ความต้องการของข้อมูลที่ไม่ชัดเจนนะคะ ไม่ชัดเจนนั้นนะคะ ในส่วนของตรงนี้จะเป็นด้านซ้ายมือเริ่มต้นที่หมายเลขหนึ่งค่ะ ความไม่ชัดเจนของวัตถุประสงค์แล้วก็มีความไม่ชัดเจนของความต้องการข้อมูลนะคะ ในลักษณะนี้ค่ะ นักวิจัยควรเลือกการทำวิจัยเชิงสำรวจค่ะ เพราะว่าเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลต่อมาในขั้นที่สามนะคะ ที่จะทำให้ได้ความหมายของข้อมูลนะคะ และหลังจากมีการวิเคราะห์แล้วนะคะ จะมีผลสืบเนื่องมาตรงที่ว่ามีความสำคัญไหม หรือว่ามีความจำเป็นไหม จากการที่นักวิจัยมีวัตถุประสงค์ แล้วก็มีความต้องการข้อมูลที่ไม่ชัดเจนนั้น มีความจำเป็นไหมที่จะต้องทำวิจัยต่อไปนะคะ ก็จะอยู่ที่ขั้นที่สี่นะคะ ถ้าสมมติว่านักวิจัยทราบแล้วนะคะ ได้ผลมาว่าเฮ้ยไม่มีนะ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำวิจัยต่อไปนะคะ ก็จะมาที่หมายเลขห้านะคะ ก็คือการสรุปและเสนอแนะเลยนะคะ ผ่านกระบวนการการทำวิจัยเชิงสำรวจนั่นเองค่ะ แล้วถ้าในกรอบของวัตถุประสงค์ล่ะคะ ถ้าเผื่อว่านักวิจัยทำงานไปแล้วใช่ไหมคะ แผนภูมินี้จะแสดงให้เห็นว่าเมื่อนักวิจัยมีวัตถุประสงค์แล้วก็ความต้องการข้อมูลที่ชัดเจน จะเริ่มต้นที่หมายเลขหกค่ะ หมายเลขหกเมื่อมีวัตถุประสงค์แล้วก็ความต้องการที่ชัดเจนนั้นนะคะ จะส่งผลมาที่กรอบหรือว่าขั้นตอนที่หมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ดนี้ค่ะจะระบุอย่างชัดเจนนะคะ เริ่มต้นจากนักวิจัยต้องการหาความสัมพันธ์ที่เป็นเหตุเป็นผลกันระหว่างตัวแปรหรือไม่ ในช่องนี้ในเรื่องของความชัดเจนนี่ค่ะ นักวิจัยสามารถที่จะเลือกประเภทนะคะ สามารถตัดสินใจที่จะเลือกประเภทแล้วก็รูปแบบการวิจัยได้อยู่สองอย่างด้วยกัน นั่นก็คือประเภทการทำวิจัยที่หมายเลขแปด คือการทำวิจัยเชิงพรรณนานะคะ แล้วก็ หมายเลขเก้าค่ะ สามารถที่จะเลือกได้เป็นการทำวิจัยเป็นเหตุเป็นผลกันเนาะแล้วในรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการทำวิจัยที่ชัดเจนในเรื่องของเชิงพรรณนาหรือว่าเป็นเหตุเป็นผลกันนะคะ มีส่วนเชื่อมโยงต่อเนื่องมาที่ตัวเดียวกันก็คือกรอบขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนที่สิบค่ะ คือการวิเคราะห์ข้อมูลและใช้ความหมายข้อมูลเป็นหลักนะคะ เมื่อผ่านตรงจุดนี้มาแล้วนะคะ ในส่วนของการทำต่อเนื่องไปก็คือ ไม่ว่าจะเป็นในช่องชัดเจนหรือว่าไม่ชัดเจนเนี่ยค่ะจะมาเจอกันที่หมายเลขห้ากับหมายเลขสิบเอ็ดนั่นก็คือการสรุปและเสนอแนะค่ะซึ่งจากแผนภูมิการตัดสินใจดังภาพนะคะ เป็นการเลือกประเภทของการทำวิจัย นักวิจัยทราบใช่ไหมคะ เห็นแล้วเนาะว่าในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็จะมีผลสืบเนื่อง แล้วก็มีความชัดเจนนะคะ ที่จะยกตัวอย่างมาให้ ครูอ้อยกตัวอย่างมาให้นะคะ ในรูปแบบของการเลือกการทำวิจัยค่ะ คุณเห็นภาพใช่ไหมคะ พอจะมองภาพออกเนาะนักวิจัยคนเก่งของเมืองไทยคือคุณค่ะ